Liverpool เอ็กโคเผยข้อมูลว่าตัวแทนของเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์จะเข้าพูดคุยและก็รับฟังข้อเสนอของทาง Liverpool ในช่วงสัปดาห์นี้ เขาคือใครรู้จักเทิร์นคูฟไมเนอร์เป้าหมายใหม่ Liverpool เล็งแทนที่จินนี่ไวดุม เทนอ่อนเกมรับเกต้าแย่ตัดเกรดแข้ง Liverpool เกมบุกพ่าย Real Madrid นัดเมื่อคืนนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาข่าวดังไปทั่วโลกเลยว่ามิโน่ ไบรล่าและก็อาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์ซึ่งเป็นตัวแทนของเออริงบาวฮาแลนด์ได้เดินทางไปสเปนเพื่อจะพูดคุยกับทางสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งตอนแรกนั้นมีข่าวมาว่าเออริงบาวฮาแลนด์นั้นอาจจะตกลงปรงใจย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้าแน่นอนอยู่แล้วแต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวมาจากทางสื่อสเปนมาว่าการเดินทางมาที่ประเทศสเปนนั้นของทางมิโน่ ไบรล่าและก็อาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์เป็นเพียงแค่การเดินทางเข้าพบปะผู้อำนวยการสโมสรบาร์เซโลนาเพื่อพูดคุยถึงโอกาสในการย้ายทีมและรับฟังข้อเสนอของทางบาร์เซโลนาเท่านั้นว่าจะยื่นข้อเสนอน่าสนใจให้กับพวกเขาได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองครับ โดยสื่อสเปนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวในครั้งนี้ก็คือ Mundo Deportivo โดยทาง Liverpool Echo ได้อ้างอิงเนื้อหาข่าวนี้นำมาเสนออีกหนึ่งต่อว่าว่าหลังจากที่ตัวแทนของเออริงบาวฮาแลนด์ทั้งมิโน่ ไบรล่าและก็อาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์พ่อของเขา เดินทางเข้ามาพบกับทางโจนลาป็อกประธานสโมสรบาร์เซโลนาเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นในวันเดียวกันตัวแทนทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่สโมสร Real Madrid เป็นสโมสรต่อไปในช่วงบ่ายนะฮะเพื่อพูดคุยกับทางเฟอร์เรนติโน เปเรสประธานสโมสร Real Madrid เป็นสโมสรต่อไป โดยทาง Liverpool เอ็กโคได้รายงานต่อไปว่าการเดินทางเข้าพบปะประธานสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะฮะ ของทางมิโน่ ไบรล่าและก็อาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์นั้นเปรียบเสมือนการทัวร์รอบยุโรปเลยโดยในวันนี้ทั้งสองคนมีคิวจะเดินทางเข้าพบพูดคุยกับทางสโมสรในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นที่ถัดไปโดยในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะผมทั้งสองคนจะเดินทางเข้าพูดคุยกับสโมสรเชลซี ลิเวอร์พูลแมนซิตี้และก็แมนยู ซึ่งแน่นอนว่าการพบกันกับทางประธานสโมสร Liverpool และตัวแทนจากกลุ่ม เอฟ เอส จี ในวันนี้จะเป็นการพูดคุยเพื่อรับฟังข้อเสนอและความสนใจแบบคร่าวๆของทางสโมสร Liverpool ซึ่งหากจะมองภาพให้เห็นตามภาษาบ้านเราก็คือตัวแทนของฮาแลนด์ทั้งสองคนนั้นจะเข้ามาเพื่อพูดคุยและรับซองประกวดราคานั่นเองถ้าหาก Liverpool แสดงความสนใจอย่างจริงจังและยื่นข้อเสนอที่น่าพอใจให้กับตัวของฮาแลนด์ได้แล้วล่ะก็มันก็จะมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ทาง Liverpool นั้นจะอยู่ในตัวเลือกที่เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน ทำความรู้จักกับเทิร์น คูปไมเนอร์ นักเตะที่ทาง Liverpool เล็งดึงมาแทนที่จีดี้ไวดุม เปิดประวัติเขาไม่ธรรมดาเลยนะ อายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่ได้เป็นกัปตันทีมอาแซกอักมาและเป็นที่เรียบร้อย โดย Liverpool ตกเป็นข่าวให้เขาสนใจจะดึงตัวเทิร์ฟคูไมเนอร์กองกลางชาวดัตช์ของทางอาแซกอามา มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อทดแทนจินี่ไวดุม ที่กำลังจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์และก็มีโอกาสย้ายไปซบบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปน วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับคูปไมเนอร์ให้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ว่ามีประวัติความเป็นมาและผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากหนึ่งกันก่อนครับกัน ประวัติของเขานะครับผม งานนี้คูปไมเนอร์เนี่ยเกิดที่ประเทศฮอลแลนด์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และก็เติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของอักมา ก่อนจะเข้ามาอยู่ในทีมสำรอง และก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ระดับดิวิชั่น สาม เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด จากนั้นในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ดาวรุ่งดัตช์คนนี้ก็เลื่อนขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของอักมา และซีซั่นแรกก็ได้โอกาสลงสนามไปถึง สามสิบเอ็ด เกมกันเลยทีเดียว โดยเวลานี้คูปไมเนอร์ก้าวขึ้นไปเป็นกัปตันทีมของอักมา แม้ว่าเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นก็ตามที รวมทั้งยังมีชื่อติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปแล้ว หนึ่ง นัด เจ้ามาสไตล์การเล่นของเขานั่นเหรอ งานนี้ดูแล้วนะคูปไมเนอร์เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง โดยสไตล์เป็นแบบ box to box นะฮะ เล่นเกมรับดี แถมขึ้นไปทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม โดยซีซั่นที่แล้วยิงไปในลีกถึง สิบเอ็ด ลูก จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า เกม ส่วนฤดูกาลนี้ทำไปแล้วถึง สิบห้า ประตู และก็อีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด นอกจากนั้นคูปไมเนอร์ยังสามารถถอยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วย ทำให้น่าจะถูกอกถูกใจทางเจเก้นคล็อปกุนซือของหงแดงอยู่ไม่ใช่น้อย ต่อมาข้อที่สาม สถิติและก็ผลงานส่วนตัว โดยคูปไมเนอร์มีค่าเฉลี่ยผ่านบอลสำคัญที่มีโอกาสเป็นประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม และก็มีโอกาสยิงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม ซึ่งแน่นอนนั่นดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ยังผ่านบอลเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ครั้งต่อเกม และเข้าเป้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการเปิดบอลยาวอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ครั้งต่อเกม ขณะที่สถิติในส่วนของเกมรับสามารถตัดบอลได้เฉลี่ย หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกม และก็บล็อกบอลเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดสาม ครั้งต่อเกม ต่อมาข้อที่สี่ ค่าตัวไม่แพงนะ นอกจาก Liverpool แล้วนั้นยังมีข่าวโรม่าและก็อินเตอร์มิลานให้ความสนใจคูปไมเนอร์คนนี้อยู่เหมือนกัน ขณะที่ค่าตัวในการย้ายทีมคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณราว สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นเองครับ หงแดง Liverpool ต้าน Real Madrid ไม่ไหวจริงๆ บุกพ่ายแพ้เป็นหนึ่งต่อสาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ต้องยอมรับนะว่าราชันชุดขาวของกุนซือซีดีซีดานเล่นได้เหนือชั้นกว่าตลอดทั้งเกม แถมแนวรับของทาง Liverpool นั้นก็เล่นผิดพลาดเองง่ายๆนะฮะ หลายครั้งเลยทีเดียว แต่อย่างน้อยก็ได้อเวโกกลับไปลุ้นต่อในเกมเลกที่สองที่แอนฟิลด์ในวันพุธหน้าและนี่คือผลสอบของลูกทีมของเจเก้นคล็อปแต่ละคนในแมตช์แมตช์นี้ เริ่มจากคนแรกกันก่อนกันละกัน งานนี้อาริซงเบเกอร์ เสียสามประตูแต่ก็ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรนะฮะ แต่อย่างนั้นเจ้าตัวก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะเสียประตูที่สามได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน เทรนสเตอร์อาร์โนงานนี้โดนบุกจี้ใส่ตลอดทั้งเกม และสุดท้ายด้วยความที่ไม่ละเอียดมากมายในเกมรับ มงคืนหลังไม่ดีจนถูกมาโกอาร์เซซิโอ เอาบอลไปทำประตูที่สอง ก่อนจะยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้เล็กน้อย ในครึ่งหลังนั่นเองได้ไป ห้า คะแนน นาธาเนียลฟิลิป งานนี้ไม่ใช่เกมที่ดีเลยสำหรับทางฟิลิปคนนี้ โดยออกสตาร์ทได้ค่อนข้างจะดีก็เกินจริงนะฮะ แต่หลังจากนั้นคุมเวนิซิอุสจูเนียร์หลวมไปจนเสียประตูแรกให้กับเจ้าถิ่น ครึ่งหลังก็โดนเวนิซิอุสเจ้าถิ่นยิงลอดขาในจังหวะเสียประตูที่สาม แถมมีข้อผิดพลาดอีกหลายครั้ง ถือเป็นวันที่เล่นผิดฟอร์มจากหลายเกมที่ผ่านมา ได้ไป ห้า คะแนน โอซานคาบัก งานนี้เล่นได้โอเคนะฮะ เด่นในแนวรับแล้วก็ไร้ข้อผิดพลาด แต่จังหวะเสียประตูที่สาม เจ้าตัวน่าจะมีปฏิกิริยาเร็วกว่านี้ ได้ไป หกจุดห้า คะแนน แอนดี้โรเบอร์สัน งานนี้ในช่วงท้ายครึ่งแรกมีส่วนบอลคืนหลังไม่ดีนะฮะ จนเกือบเสียประตูแล้ว แถมเกมรุกแทบไม่ได้มีส่วนร่วมช่วยเกมรับเป็นส่วนใหญ่ซะส่วนมาก ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน นาบีเกอิต้า งานนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์ และก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของครอป เพราะดาวเตะชาวกินีแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย แถมเสียบอลง่ายจนเกินไปในพื้นที่อันตราย ก็จะถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรก ได้ไป สี่ คะแนน ฟาบินโญ งานนี้ต้านทานเกมแดนกลางของทีมแชมป์ยุโรป สิบสาม สมัย ไม่ได้จริงๆนะฮะ แต่อย่างน้อยก็เป็นคนที่แท็กเกิลชนะมากที่สุดของทีม สาม ครั้งในเกมเกมนี้ ได้ไป หก คะแนน จินี่ไวดุม งานนี้แม้จะเป็นคนพาบอลขึ้นไปจังหวะที่ทีมได้ประตูตีไข่แตกก็ตามที แต่ผลงานโดยรวมนั้นถือว่าน่าผิดหวัง สู้แดนกลางของ Real Madrid ไม่ได้เลย และฐานะกัปตันทีมเจ้าตัวไม่ได้ช่วยกระตุ้นเพื่อนๆเลยนะ ได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน Mohamed Salah งานนี้เป็นเกมที่เล่นด้วยความยากลำบาก โอกาสน้อย แต่ก็เป็นคนสังหารประตูตีไข่แตก ให้กับทาง Liverpool ได้เบโกกลับบ้าน และก็เป็นคนที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในทีม สอง ครั้ง ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของทาง Liverpool ในเกมเกมนี้ ได้ไป เจ็ด คะแนน ซาดิโอ มาเน่ งานนี้ไม่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูแม้แต่หนเดียว เสียบอลง่ายนะฮะ แล้วก็ฝืนเล่นเองมากจนเกินไปหลายครั้ง ถือเป็นวันที่น่าผิดหวังสำหรับดาวเตะชาวเซเนกัลรายนี้ได้ไป ห้า คะแนน ทีโก้โชต้า งานนี้หาโอกาสเข้าทำได้มากที่สุดเลย สาม ครั้ง และก็มีส่วนร่วมกับประตูตีไข่แตก หนึ่งต่อสอง แต่เจ้าตัวน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เมื่อเทียบกับฟอร์มอันยอดเยี่ยมในระยะหลังมานี้ได้ไป หกจุดห้า คะแนน ส่วนผู้เล่นตัวสำรองนะผมงานนี้ก็จะมีตีโก้อันคันตาร่านะฮะลงมาแทนเกอิต้าช่วยยกระดับเกมขึ้นมาได้เล็กน้อยแต่สร้างความแตกต่างไม่ค่อยได้มากมายนักได้ไปหกคะแนน เชอร์ดานชากิลี่และก็โรเบโตฟิมิโนลงมาแทนจะช่วงหมดเวลานะครับผมงานนี้ก็ไม่มีคะแนนนะครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ